สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ถนนสายศรีสะเกษอำเภอพยุนะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าถนนเส้น 221 นะครับ ผมมาเจอนี่ครับ ร้านขายไก่หันเจ้าคุณปู่นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้เห็นแล้วเป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับอ้าวสวัสดีครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับผม
ครับไก่ย่างนี่ขายตัวละจังไดเนาะครับเนี่ย
ตัว150เครื่องหนึ่ง80 บาทครับผม
โอ้150ทุกตัวเลยบ่ครับ
ครับ
อ๋อ150ทุกตัวถ้าเอาครึ่งหนึ่งนี่คือ 80 โอ้ครึ่งหนึ่ง80
เครื่องหนึ่ง80 บาทครับผม
บาทเนาะครับเนาะ
ครับ
ร้านนี้เปิดมือใดฮอดมือใดครับ
เปิด เปิดจันทร์วันเสาร์ครับผม
จันทร์ฮอดเสาร์
แต่ว่าอาทิตย์บางงานฝนมาตกผมก็เลยเปิดมานี่
โอ
เรียกว่าเปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
้ บ่คือวันอาทิตย์บ่เปิดบ่ครับปกติ
ครับปกติบ่เปิด
โอ้วันพอดีว่าอาทิตย์นี้มาเปิดมื้อนี้วันอาทิตย์เลย
ฝนมาตก
อ๋อก็เลยมาเปิดวันอาทิตย์มื้อนี้แทน
ครับเปิด
ครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับเปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
บ้านผมอยู่นี่ก็ประมาณ30 ปีแล้วครับ
30 ปี
ครับอยู่มานี่
โอ้30 ปีคันอยู่ได้ฮอดโดน30 ปีถือว่าบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับ
แสดงว่าร้านนี้อร่อยจริง แสดงว่าร้านนี้แซ่บจริงนะครับ พี่น้องครับเบิ้งครับ เป็นสูตรของทั้งร้านเลยบ่ครับสิเอาเสียบไม้ไผ่จังซี่นี่ครับ
ครับผม
คือทั้งอื่นบ่ใครเห็นเนาะ
ครับ
บ่มีเลยล่ะวะใส่ไม้ไผ่เสียบจังซี่นะ นี่แหละครับพี่น้องครับทางเส้นนี้ก็แล่นไปอำเภอพยุเด้อครับพี่น้องครับ เส้นนี้นี่ไปอำเภอพยุนะครับเส้นนี้นี่เขาเมืองศรีสะเกษเลยปั๊มปตทมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับซื้อร้านเพิ่นนะครับแต่ละซื้อร้านนี่บ่ครับ
ไก่หันเจ้าคุณปู่
นี่ครับซื้อร้านไก่หันเจ้าคุณปู่นะครับเปิดตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์ปิดเนาะโดยปกติ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตาแสบแห้งครับพี่น้องครับนี่เพิ่นเอาออกมาเลยเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับคุณผู้ชม เบิ่งนี่ครับ โอ้น่ากินเนาะครับเนาะ
ครับ
มันจวดจาดจวดจาดเลยครับพี่น้องครับ
ตัวสูงมันครับ
โอ้โห
นี่ตัวสูงมันครับผม
นี่ตัวนี้สุกแล้วบ่ครับนี่
ครับผม
นี่คุณผู้ชมเบิ่งตัวนี้ครับนี่ โอ้โห เบิ่งหนังติดเนื้อแล้วก็มันจวดจาดเลยครับพี่น้องครับ
แต่ผมเจ้าบ่แห้งแห้งเอาพอนุ่มๆนะครับ
สุด พอหนุ่มๆเนาะกันแหงกันสิบ่แซ่บปานใดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมบ่หวานครับผม
แม่นอยู่เนื้อไก่มันก็สิบ่ค่อยแซ่บเนาะ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไก่หันเจ้าคุณปู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องอยู่ร้านมีขายอย่างแน่ครับนอกจากไก่ย่าง
พวกก้อยลาบต้มครับผม
โอ้ลาบต้มก้อยส้มตำมีเบิดเลยเนาะ
นี่ครับ
อ๋อเอาละครับขอบคุณสำหรับข้อมูลเดี๋ยวผมสิย่างไปชมร้านเด้อบ้านเนี่ย
ครับผม
อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับร้านไก่หันเจ้าคุณปู่นะครับพี่น้องครับเปิดวันจันทร์ฮอดวันเสาร์นะครับแต่มื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นก็เปิดเพิ่นบอกว่าวันอาทิตย์วันเสาร์ที่แล้วนี่ฝนตกเพิ่นบ่ได้เปิดนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ ไก่หันเจ้าคุณปู่นะครับ ขายมาแล้ว 30 ปีเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ มีเมนูมากมายหลายชนิดเลยเนาะครับแม่ค้า นี่แหละครับคุณผู้ชมครับร้านบรรยากาศของร้านเพิ่นก็น่านั่งนะครับ พี่น้องเพิ่นมีเพิงสังกะสีให้นั่งเด้อครับ พี่น้องครับ ผู้ใดอยากกินไก่แซ่บๆนะครับ พี่น้องครับก็มาได้เลยนะครับ พี่น้องครับร้านนี้แหละครับ ไก่หันเจ้าคุณปู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับ พี่น้องครับก็ฝากร้านเพิ่นนำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ